สวัสดีครับนิสิตที่เรียนฟิสิกส์หนึ่งทุกคน อาจารย์ยังอยู่ที่การเคลื่อนที่แบบแกว่งกวัดนะครับ มันไม่ได้มีเฉพาะ pendulum <laughs> มันมีอีกตัวหนึ่งที่พวกเราจะต้องสนใจก็คือ physical pendulum physical pendulum ยกตัวอย่างนะครับ ก็เป็นการแกว่งของวัตถุแข็งเกร็งอะ สักอันหนึ่งที่เรามาเจาะรูตรงนี้เป็นจุดหมุนนะ ตรงเนี้ยตึงตะปูไว้เป็นจุดหมุน แล้วก็คราวนี้เวลาปล่อยให้มันแกว่งนะครับ พวกเราจินตนาการตามไปเลย สามัญสำนึกเราก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันก็จะแกว่งรอบจุดหมุนใช่ไหมแกว่งแกว่งอิดแอดอิดแอดอะไรของมันไปนะครับ ลักษณะของการ หาสมการการเคลื่อนที่เราก็อ้างอิงกับแนวดิ่งเหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นเซตาแต่ว่าจุดที่มันแกว่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ซี เอ็ม จุดศูนย์กลางมวลนั่นเอง โอเคไหมครับ แกว่งไปแกว่งมา เช่นเดียวกับเพนดูลัมอย่างง่ายอาจารย์ก็ให้แกนนี้เป็นแกน S เหมือนกัน แต่คราวนี้มันมีความยากตรงที่ว่า เอ๊ะ เวลามันแกว่งเนี่ยมันแกว่งด้วยแรง เอ็ม จี เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นมันเป็นการแกว่งของวัตถุแข็งเกร็งไง วัตถุแข็งเกร็งอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงที่ทำให้แกว่งเนี่ยมันต้องใช้ความรู้เรื่อง torque ใช่ไหมจำได้ไหมครับ torque เท่ากับ R cross กับ F จำได้ไหม torque คือแรงที่ทำให้เกิดการหมุน R ก็คือระยะห่างจากจุดหมุนใช่ไหม F ก็คือแรงที่ทำให้เกิด แรงทั่วไปอ่ะที่ทำที่ที่มากระทำกับวัตถุ ในที่นี้ F ก็คืออะไร F ก็คือ เอ็ม จี นี่เอง F ก็คือ เอ็ม จี เนี่ย แล้วคราวนี้ R R มีทิศไปทางไหน R ก็มีทิศไปทางนี้ เนี่ย R เนี่ย R มีทิศทางนี้ มุมตรงนี้เป็นมุมอะไร มุมเซตา เห็นไหมมุมคล้ายกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็ลากตรงมามุมเซตา เพราะฉะนั้น torque ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ เอฟ sin เซตานั่นเอง ขนาดของ torque ก็เป็น R F sin เซตานั่นก็คือ R ในที่นี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ D dog นั่นเอง D F ก็คือ เอ็ม จี ใช่ไหม เอ็ม จี D sin เซตาอันนี้คือ torque torque ก็คือแรงที่ทำให้เกิดการหมุนในรูปนี้นะครับ คราวนี้ <coughs> ในสมการการเคลื่อนที่ของนิวตันเราใช้คำว่าอะไรนะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหม ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ยในกรณีที่มันเป็นการ เคลื่อนที่ของวัตถุที่ เรามองว่ามวลเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ได้อาศัยรูปร่างของมัน แต่ว่าถ้าเป็น physical ทางกายภาพทั่วไป มันมีรูปมีร่างไงเราจะไม่วัตถุมันไม่ได้ แรงมันไม่ได้ผ่านจุดศูนย์กลางเสมอไปใช่ไหม มันก็ต้องใช้เอาความรู้ที่เกี่ยวกับในกรณีนี้มันหมุนไงเราใช้วัตถุการหมุนนั้นซิกมาซิกมา torque เท่ากับอะไรครับ M จาก M ตัวเนี้ย อันเนี้ยวัตถุเป็นจุดวัตถุเป็นจุด เดี๋ยวตรงนี้ช้าๆนิดนึงคำว่าวัตถุเป็นจุดหมายความว่าไง หมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเรา วัตถุวงกลมเคลื่อนที่เราก็ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ถูกไหม วัตถุเป็นเหลี่ยมเคลื่อนที่ถ้ามันมีมวล m เท่ากัน ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนกัน มันแยกความแตกต่างไม่ออกเลย นั่นก็หมายความว่าจะเป็นทรงกลมหรือเป็นกล่อง มันก็ใช้สมการกันที่แบบนี้ เพราะอะไร เพราะเรามองว่าวัตถุมันเป็นเหมือนจุดจุดหนึ่ง เป็นเหมือนมวล m หนึ่ง นะครับ แต่คราวนี้ต่อไปถ้าเป็น วัตถุแข็งเกร็งหรือ physical pendulum อย่างลักษณะอย่างเงี้ย มันจะมองวัตถุเป็นแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องมองว่าวัตถุมัน มี moment of inertia หรือมี moment ความเฉื่อย เพราะฉะนั้น sigma torque เนี่ยไอ้ sigma F เท่ากับ ma ก็จะกลายไปเป็น sigma torque เท่ากับ I alpha จริงๆ เราเรียนเรื่องนี้ก่อนที่จะ midterm นะครับ sigma torque เท่ากับ I alpha เมื่อ alpha คืออะไร alpha คืออัตราเร่งเชิงมุมนะครับ อัตราเร่งเชิงมุม angular acceleration relation angular acceleration อัตราเร่งเชิงมุมนั่นเอง I คืออะไร I คือ moment of inertia moment of inertia ก็คือ moment ความเฉื่อย moment ความเฉื่อย หรือ moment of inertia นั่นเอง ไอ้ alpha คืออัตราเร่งเชิงมุม สังเกตนะ จาก sigma F เท่ากับ ma วัตถุเป็นจุด พอมาเป็น physical pendulum พอมาเป็นวัตถุแข็งเกร็งทั่วไปนะครับ เราก็ใช้ sigma F เท่ากับ I alpha แทน นะ อ่ะ อ่ะเราทบทวนพอแล้วเรานี้เราก็เอาความรู้ตรงนี้มาใช้ซิคราวนี้นะครับ sigma torque ก็คืออะไร ดี เอ็ม จี ใช่ไหม ดี เอ็ม จี เท่ากับ I alpha เห็นไหมครับ ดี เอ็ม จี D คือระยะห่างตรงนั้นเท่ากับ I alpha I alpha คืออะไรครับ I alpha คืออะไรเออสังเกตนิดนึงไอ้ตรง ดี เอ็ม จี เนี่ย เอ็ม จี sin theta เนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดี เอ็ม จี theta theta เอ็ม จี sin theta ก็คือทิศนี้ถูกไหม เอ็ม จี sin theta ก็คือทิศนี้ เนี่ย ดี เอ็ม เอ เอ็ม จี sin theta คือทิศนี้เอออาจารย์ sin ลืม sin theta ไป ดี เอ็ม จี ไม่ใช่เอา ดี เอ็ม จี sin theta นะตรงนี้นะ ดี เอ็ม จี sin theta เอ็ม จี sin theta ก็คือถ้าเราแตกแรงก็มันมาทางนี้ถูกไหมมันก็มีทิศเป็นลบ นะครับเท่ากับ I alpha นั่นเอง alpha คืออะไรครับ alpha คืออัตราเร่งเชิงมุมนั่นก็คือ d theta ยกกำลังสอง by dt ยกกำลังสองนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นลบ dmg sin theta นะครับเราก็มองในกรณีที่มันแกว่งน้อยๆเหมือนกัน กรณีที่มันแกว่งเบาๆ sin theta มุมเซตาเล็กๆก็จะประมาณเซตาเราก็ย้ายข้างสมการ d เซตายกกำลังสอง by dt ยกกำลังสอง นะย้าย เอา i มาหาฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายสมการมาทางนี้ก็จะเป็น mgd ก็แล้วกัน สลับกันไม่เป็นไรนะ dmg มันไม่นี่ dmgd ส่วน i นะครับ sin เซตาก็เป็นเซตาเท่ากับศูนย์ ถ้าอาจารย์ให้ตรงนี้เป็นอะไรครับโอเมก้ายกกำลังสอง สมการของอาจารย์ก็จะกลายมาเป็นสมการ simple harmonic ทั่วไปนั่นเองโอเมก้ากำลังสองเซตาเท่ากับศูนย์เห็นไหม เหมือนสมการ simple harmonic เลย แตกต่างกันตรงไหนครับ แตกต่างกันตรงที่โอเมก้าของอาจารย์คราวนี้คืออะไร square root อะไร mgd ส่วน I นั่นเอง เมื่อ I คืออะไรครับ I คือ moment of inertia ก็คือ moment ความเฉื่อยนั่นเอง เขียนมาถึงตรงนี้หวังว่าพวกเราคงจะจำได้ว่า สมการผลเฉลยของมันก็จะประกอบไปด้วย amplitude เขานิยมเขียนเป็นเซตาศูนย์นะ sin โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้นนั่นเอง อันนี้ก็คือผลเฉลย นะครับ โดยที่ตัวโอเมก้าก็จะขึ้นอยู่กับมวลด้วยนะ ขึ้นกับแรงโน้มถ่วงด้วยนะ ขึ้นกับระยะห่างระหว่างจุด ซี เอ็ม กับ จุดหมุนด้วย แล้วก็ขึ้นกับ moment of inertia ด้วยนะครับ ในกรณีนี้ นะครับ เท่านี้นะ สวัสดี ครับ